ไฟไหม้ ไฟไหม้ป่า ไหม้ต้นมะพร้าวเนี่ย ร้านค้าตรงนี้นะคะ มานั่งทุกวันเลย <laughs> บรรยากาศรอบๆ ระหว่างเดินทางกลับนะคะ นั่งรถแท็กซี่กลับนะคะ รถโดยสาร นี่ตำโคราชมากินเกือบทุกวันเลยจ้า
โอเค วิ่งขึ้นภาคครับ
ทำไมนอนขา มาเร็ว
อ๋อทำมาไม่เร็วยังจะ ก็ไม่เร็วมาก เราตอนที่เรามัวแต่ดูแล้วเราก็ เราไม่ได้ดู ก็ โได้ เพื่อนหนูก็สนุกไหมครับ ชอบ อ๋อสนามกีฬา สนามกีฬา การเสริม ให้การแจ้ง นี่ โรงพยาบาล บ้านเลย อ๋อเนี่ยปั๊มที่บอกปั๊มใหญ่เนี่ยปั๊ม
อันนี้ก็คือท่าเรือแล้วนะคะ มาถึงท่าเรือแล้วค่ะ
ระวังตกนะ กับพี่มาร์กเนี่ย
เดินตรงๆนะครับ นี่ก็คือ เรือเราที่จะไปนะคะ คนก็รอเรือกันเยอะเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าช่วงเช้ามากค่ะ ส่งบรรยากาศสวยๆมาฝากก่อนขึ้นเรือกันนะคะ สวยมากค่ะ เรือประมง ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
Sondern
ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางกลับไปที่ตราดนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่นะคะขอบคุณไปแล้วค่ะ บรรยากาศบนเรือนะคะ
Tor war letztes Jahr, war noch kein Haus gestanden und da ist jetzt mittlerweile Netto, aber war letztes Jahr auch noch nicht bewohnt. Ja, ganz wenig. Ja, das ist das Teure, ja, genau.
Da kommt man aber nicht rein.
Nee, das hier kennen Sie auch.
เราเคยมาแล้วนะคะ ตรงนี้เกาะ Secret Reef จ้ะ Secret Reef นี่แหละพูดไม่ถูก <laughs> ภาษาอังกฤษ สวยมากเลยตรงนี้แหละค่ะ เหมือนว่า A Lonely Beach ประมาณนี้
Ja, genau. Also meine Frau kommt da aus Kongress, aus USA mit.
ถึงท่าเรือแล้วค่ะ กำลังจะลงเรือกันนะคะ
Okay, eine gute Heimreise. Tschüss.
มา ตรงนี้คือท่าเรือแหลมศอกนะคะ จังหวัดตราดค่ะ นี่แหละค่ะ เรือนั่น ตรงนั้นก็คือเรือของเราที่มาจากเกาะกูดค่ะ มองเห็นอยู่เนาะนี่แหละ อือฮึ ตอนนี้กำลังรอรถแท็กซี่มารับอยู่ ลงเรือได้สักพักแล้ว บรรยากาศรอบๆค่ะ ตอนนั้นเรานั่งเรือลำนี้แหละค่ะไปลำใหญ่มากนี่ ขนาดเรือ แต่ว่าไม่ชอบเรือใหญ่ที่ว่ามีแอร์ด้วยข้างล่าง มี3ชั้น ชั้นบน ชั้น2แล้วก็ชั้น3ร้อนข้างบน มาจบที่ตรงเรือเราดีกว่า เราชอบเรือเราลำนี้เราชอบมากค่ะ